ปฐมกาลบทตี้ 9 พระเจ้าทรงอวยพระพรแก่โนอาห์และลูกจายตังหลายของท่าน และตรัสแก่เขาว่า จงมีลูกดกและทวีมากขึ้นจ๋นเต๋มแผ่นดิน สัตว์ป่าทั้งปวงบนแผ่นดินโลก บรรดานกในอากาศ สิ่งทั้งปวงตี้ก๋านไปมาบนแผ่นดินโลก และบรรดาป๋าในทะเล จะเก๋งกั๋วหมู่เจ้าและหวาดกั๋วต่อหมู่เจ้า หมู่มันจะถูกมอบอยู่ในมือหมู่เจ้า สิ่งทั้งปวงตี้มีจีวิตเคลื่อนไหวไปมา จะเป๋นอาหารของหมู่เจ้า เจ้นเดียวกับพืชผักเขียวสด เฮายกกู้สิ่งหื้อแก่หมู่เจ้า แต่เนื้อกับจีวิตของมัน คือเลือดของมัน หมู่เจ้าบ่ดีกิ๋นเลย เลือดเจ้าตี้เป๋นจีวิตของเจ้า เฮาจะฮ้องเอาแน่นอน เฮาจะฮ้องเอาจากจีวิตของสัตว์ป่าตังปวง และจากมือมนุษย์ เฮาจะฮ้องเอาจีวิตมนุษย์จากมือปี้น้องของต๋นกู้คน คนใดเยียะหื้อโลหิตของมนุษย์ไหล คนอื่นจะเยียะหื้อผู้นั้นโลหิตไหล ย้อนว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ต๋ามพระฉายาของพระองค์ เจ้าจงมีลูกดกทวีนักขึ้น อุดมบริบูรณ์ในแผ่นดินโลก และทวีนักขึ้นในนั้น พระเจ้าจึงตรัสแก่โนอาห์และลูกตังหลายตี้อยู่กับท่านว่า ผ่อเต๊อะ เฮาตั้งพระสัญญาของเฮากับหมู่เจ้า และกับเจื๊อสายของเจ้าสืบไป และกับสัตว์ตี้มีจีวิตทั้งปวงตี้อยู่กับเจ้า ตึงนก สัตว์ใจ๊งาน บรรดาสัตว์ป่าบนแผ่นดินโลกตี้อยู่กับเจ้า สัตว์ทั้งปวงตี้ออกจากเฮือ รวมทั้งบรรดาสัตว์ป่าบนแผ่นดินโลก เฮาจะตั้งพันธสัญญาของเฮาไว้กับหมู่เจ้าว่า จะบ่มีก๋านทำลายบรรดาเนื้อหนังโดยน้ำแหม จะบ่มีน้ำท่วมทำลายโลกแหมต่อไป พระเจ้าตรัสว่า นี่เป๋นหมายสำคัญแห่งพันธสัญญา ซึ่งเฮาตั้งไว้ระหว่างเฮากับหมู่เจ้า และสัตว์ตี้มีจีวิตทั้งปวงตี้อยู่กับเจ้า ในทุกชั่วอายุตลอดเป๋นนิจ เฮาได้ตั้งลุงของเฮาไว้ตี้เมฆ และมันจะเป๋นหมายสำคัญแห่งพันธสัญญาระหว่างเฮากับแผ่นดินโลก และต่อมาเมื่อเฮาหื้อมีเมฆเหนือแผ่นดินโลก จะหันลุงตี้เมฆนั้น และเฮาจะระลึกถึงพันธสัญญาของเฮา ซึ่งมีระหว่างเฮากับหมู่เจ้า และสิ่งตี้มีจีวิตทั้งปวงแห่งบรรดาเนื้อหนัง และน้ำจะบ่มาท่วมทำลายบรรดาเนื้อหนังแหมต่อไป จะมีลุงตี้เมฆ และเฮาจะผ่อมันเปื้อเฮาจะระลึกเถิงพันธสัญญานิรันดร์ ระหว่างพระเจ้ากับสิ่งทั้งปวงตี้มีจีวิตแห่งบรรดาเนื้อหนังตี้อยู่บนโลก และพระเจ้าอู้กับโนอาห์ว่า นี่เป๋นหมายสำคัญแห่งพันธสัญญาซึ่งเฮาตั้งไว้ระหว่างเฮากับบรรดาเนื้อหนังบนแผ่นดินโลก ลูกจายของโนอาห์ตี้ได้ออกจากเฮือคือ เชม ฮาม และยาเฟท และฮามเป๋นป้อของคานาอัน นี่เป๋นลูกจายสามคนของโนอาห์ และเป๋นมนุษย์ตี้กระจัดกระจายออกไปทั่วโลกมาจากคนเหล่านี้ โนอาห์เริ่มเป๋นจาวสวน และเขาเยียะสวนองุ่น ท่านได้ดื่มเหล้าองุ่นจ๋นเมา และท่านก็ป่วยตั๋วอยู่ในเต็นท์ของท่าน ฮามป้อของคานาอัน หันป้อของตั๋วเก่าป่วยตั๋วอยู่ จึงบอกปี้น้องทั้งสองของเขาตี้อยู่ภายนอก เชมกับยาเฟท เอาผ้าผืนนึ่งปาดบ่าของเขาตังสอง เตียวหันหลังเข้าไปปกปิดก๋ายของป้อของเขาตี้ป่วยตั๋วอยู่ และบ่ได้หันมาผ่อตั๋วของป้อของเขาตี้เปื่อยตั๋วอยู่ โนอาห์ส่างเมาแล้วจึงฮู้ว่าลูกจายสุดท้องของเขาได้เยียะหยังแก่ท่าน ท่านอู้ว่า คานาอันจงถูกสาปแจ้ง และเขาจะเป๋นทาสแห่งทั้งหลายของปี้น้องของเขา ท่านอู้ว่า สรรเสริญพระเยโฮวาห์ พระเจ้าของเชม และคานาอันจะเป๋นทาสของเขา พระเจ้าจะทรงเพิ่มพูนยาเฟท และเขาจะอาศัยอยู่ในเต็นท์ของเชม และคานาอันจะเป๋นทาสของเขา หลังจากน้ำท่วมโนอาห์มีจีวิตไปแหม 350 ปี๋ รวมอายุของโนอาห์ได้ 950 ปี๋ และท่านได้ต๋ายลง